หืมเบนเทอุ้ยไม่เอาไม่เป็นนะเว้ยไม่เอาไม่เอาอย่า
เย้ไม่ได้เป็นเว้ย
เออ
เฮ้ยฆาตกรสองเหรอ
ใครเป็น
ใครเป็น ใคร อ้าวลืม
อ้าว
โอ้โฮ
โอ้โห
ลืมเลย
โอ้โห
เอาแล้วใครเป็นใครเป็น
ฆาตกรต้องนับหนึ่งถึงร้อยก่อนฆ่านะ
ใครเป็น ใครเป็น
ใจเย็น
ใครเป็น
ดำครับ
ผมครับผมครับ
ใครเป็น
ดำไม่เป็น
ผมครับ
โอ้ยดำรอดนะดำไม่เป็นครับไอ้ยดำไม่
นับนับ
ดำ
ตายก่อนนะ
นับถึง
เป็น
นับถึง ยี่สิบ
ดำไม่เป็นไอ้ตายก่อนนะ
เอ่อ ดำ
หนึ่งสองสามสี่
นับถึงนับถึง
ไม่เป็นไอ้ตายก่อน
ห้าหก
สามสิบ
ปิดปิดไอ้นั้น
เจ็ด
เพราะว่ามีสองคน
ด้วย ปิดไอ้นั้นด้วย
ปิดหน้าจอไม่ใช่ปิดหน้าจอปิด communication
เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่
เอ้ยดูเรียบร้อยแล้วเอา
ปิดคอมมูปิดคอมมู
สิบห้าสิบหก
ปิดคอม
สิบเจ็ดสิบแปด
อาปิดแล้วๆ
ปิด commu ด้วย
สิบเก้ายี่สิบ
ปิดแล้วๆ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
อย่าไปเข้าใกล้
ดำดำกับอะไรนะ
สองยี่สิบสามยี่สิบสีเขียวครับ
เฮ้ยนับถึงไหนแล้วอะได้ยินไม่ชัดเลยไม่ได้ยินเลยนับเลขแล้วเหรอนับใหม่
ทั้งก็
ยี่
ได้ไหม
เขียวอ่ะ
ยี่สิบสี่แล้วครับ
โอ้
เฮ้ย จริง จริง ๆ เขาต้องนับเป็นภาษาอังกฤษกัน
สี่ครับ
โอ้
เออใช่
<laughs>
พอครับ
ญี่ปุ่นก็ได้แล้วแต่
ชนะละ
เอาไปเลยครับ
ทำไงครับ
ไปหาเลยครับ
ชนะแล้วล่ะเราควรละ
นั่นแน่
ทุกคน
ชาตินี้จะผ่าน quest นี้ไหมเนี่ย
มาหายูโบ
<chuckles> เฮ้ย
เราต้องเป็นพายุไปพี่
อี
เออ
เจออีกแล้วครับ
หนีแล้ว
อุ้ย
ไม่นะ
พี่ยา
Killer ในเมื่อมี killer สองคน
พี่ยาครับ
ใช่พี่ใช่
ไม่นะ ไม่นะ
สีอะไรเป็นกับสีอะไรนะ
พี่ยาครับ
สี
สีเขียวครับ
สี เขียว
เขียวกับอะไร
พี่ยาครับ
เดี๋ยวกับด
<chuckles>
อุ้ย
เขียว
พี่ยา
เขียว
กับดำ
ครับ
ชนะสองมาโคสาม
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังวิ่งเล่นกันอยู่ในโรงอาหาร
ำคิวแมนหลุดแล้ว
อ๋อพี่ยาศูนย์
เอาไปทำงานเหรอ
โอ้สวัสดีครับ
เฮ้ย คนหลุดไปแล้วเรียบร้อย
เอ้ามันจะผ่านไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
หายชื่อ
เอาผ่าน
เฮ้ย น้อง
quest มันก็น้อยลงไง
พี่หนูอยู่ quest นี้มา นานมากแล้ว
น้องบิวทำ
โอ้ my god
quest อะไร?
หนูไม่ได้อยู่ไปไหนไม่ได้ไปไหนเลยพี่หนูไม่ผ่าน quest นี้สักทีเลย
อืมผีก็ไม่ได้ไปไหนเลยดูทรงแล้วใช่ไหม
ผีก็เปิด
อยู่ไหนกันหมด
เฮ้ย พี่ พี่ พี่ยะอย่าไป ลงมา
พี่ยาหายแล้วครับเมื่อกี้ครับ
ผีไม่มีอยู่เกมนี้ไม่มีผี
อืม
ทุกคนอยู่ตามสบาย
เฮ้ยสีด
มีมีเกมนี้มีผีไหมครับอยากเห็นหน้าฆาตกรนะครับ
เฮ้ยเอาว่า
อื อ อยากเห็นนี่ไงนี่ไง
เอาว่า
วิ่งตามอยู่นะพี่
ให้ตายก่อน
ำได้ครับจะไปสืบถึงที่เลยครับ
นั่น
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไหวหรอก
ไม่เอาไม่เป็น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 
โอ
ไอ้เหี้
้
ย
เอาล่ะ
เรียบร้อย
สีน้ำตาลเป็น
โอเค
วิ่งดีรออะไรวิ่งดี
อ้าว ไหนว่าสีน้ำตาลน่ะ
ทำ quest เลยจ้ะ
เย้
อ๋อสีสีส้มด้วย
นับ นับ
สีน้ำ
สีน้ำตาล
เหรอ สีส้ม
นับ
เอาปิดตรง
ด้วยเหรอ?
หนึ่ง
ถึงห้า
ไหนอะ
ถึงหนึ่ง
ครับพอ
อ๋อ
พัน
หนึ่งถึงห้า
นับหนึ่ง
อ้าวเดี๋ยว
จบ
ถึงหนึ่ง
เอ๊ย เดี๋ยว
แล้วไปละ
พัน
ๆ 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 ใครเป็นมั่งนะ
โอ้มันจะเร็วเกิน
เออหนึ่งถึง
เป็นคนเดียว
ใครเป็น เออ ๆ ว่ะ ลืม
สีเขียวมันเนียนเหรอ
เออ
สบายแล้วล่ะ
ฆ่าสีเขียว
สบายแล้วล่ะ อย่างเงี้ย
ใช่เราขอฆ่าคนที่อยากจะฆ่าแล้วกันนะ
ห้องไฟเต็มเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ห้องไฟเต็มเลยอะเข้าไปทำอะไรกันไม่รู้อะ
อย่างนี้
เดี๋ยวนี่สีไหนเป็นอ่ะ
สีน้ำตาล
สีดำสีด
อย่าบอกเขาสิ
อ้า
เออไม่ต้องลุ้นกันหรอกยังไงก็ชนะ
ดำกำลังเดินไปห้องไฟ
เอ๊ะ มีคนว้าแบบเมื่อกี้เจอแล้ว เอออย่าไปไหนแล้ว หายไปไหนอะ
โอ้
หายไปไหนแล้วอะ
โคตรนานเลย
อืม
เมื่อกี้
เดี๋ยวน้ำมันแป๊บนะ
พี่บิว
อะไร
เดี๋ยวขอเช็ค เอฟ เค ก่อนนะ
มองไม่เห็น ไม่รู้
ว้า
เอ้ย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 เอา
สุดยอดเลยเยี่ยม
โอ้โห
กดผิด
โอ้ยจะกด report ทำไมนี่
อ๋อ
ไม่มือมันไปโดนพอดีอ่ะ
นี่นี่คือนี่คือนี่คือการฆ่าและ report เองไงสุดยอด
ชาตยาน
แต่ว่า
ไม่ไปกดผิด
เราเราอยู่กับพี่ยะนะ พี่ยะเป็นคนฆ่าเราทุกคน
เฮ้ยอ่า
เดี๋ยว
ศพอยู่ที่ไหนครับศพอยู่ที่ไหน
ว้าวทุกคน
อยู่
ศพอยู่บริเวณที่ทางลงลงมาจากทางกล้องแล้วก็แบบมีแบบเหมือนเครื่องอะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้
เหมือนแท้งน้ำ
ใช่ แล้วเราก็เห็นศพอยู่ตรงขาของสีสีเขียวๆฟ้าๆไม่รู้ตัวไหนจำไม่ได้เลยจำสีไม่ได้
น้องบิวมาพอดีเลย พี่ยะฆ่าปุ๊บน้องบิวมาปั๊บ report
ทุกคนทุกคน
ผมว่าสีดำพี่ผมว่าหมดสีดำ
แค่ยืนก็ผิดแล้วพูดคนโหวตด้วยใจคอ
หนึ่งสอง
โอ้เอ้ย
สาม
ตาย
สี่ห้าไปแล้ว
ตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่จริงมันต้องหลับตาแล้วนะ
หลับตาอยู่เนี่ย เห็นตาไหมล่ะตอนเห็นเป็นตัว Among Us อะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยายนะ
ไปไหนแล้ว
ไม่นะ
ไม่นะอะไรไม่เห็นใครเลยเห็นแต่เขียวๆเมื่อกี้แล้วเขาก็ผ่านไป
พี่อยู่ห้องสแกนมือเนี่ย มาฆ่าทีดิ
เอา
นี่
ไม่เห็นมีใครเลย
จะเข้าห้องไฟแล้วเนี่ย
ห้อง โอ ทู ห้อง โอ ทู น้องบิว
อยู่ห้องไฟเนี่ย
โอ้โห
มีโอสองคนเลยเหรอ
เออ
ถึงกับเงียบ อืมมีแมวต้องมีโอยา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 เฮ้ย
ผีมา
ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตาม
ไปไหนแล้ววะ
ตามช่างแมนดีแล้ว
ไม่เห็นใครเลย
ทุกคนผี
เลยแมป
ผียังไม่ได้ไปห้องไฟเลยรู้ได้ไงเนี่ย
อย่าบอกนะว่าอยู่ห้องแอดมิน
ทำบุญด้วยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ประยุทธ์มานี่
โอ้โหเรียกอย่างนั้นเลยเหรอ
จะจะเอาโอเลี้ยงหรือจะเอาข้าวผัดแต่น้องบิวเดี๋ยวจะได้ซื้อไปฝาก
<chuckles>
ไม่เอาไม่ชอบโอเอาเลี้ยงอย่างเดียว
อุ้ยศพใครเนี่ย
น่าจะเสร็จ
เรื่องนายจะไม่ตายฟรีสีม่วง
<chuckles>
ไม่ ขอค่ะ
อุ้ยอุ้ยพี่พี่
เอ้ย อาจาร
อุ้ย
ย์วิ่งไม่ทัน
อุ้ย
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เอาแล้วเรียบร้อยเอา
ผมเดินชิวอยู่
ไม่เรียบร้อย
น้องบิ
ไปไหนแล้ว
ว
ผมคนเดียวหนึ่งตัวผมกดปุ่มได้ไหม
ไม่ได้
กดปุ่มได้ไหมตัว
ไปไหน
อ้าวเรียบร้อย
ไม่ทันจ้า
ขอกดปุ่มได้ไหม
โอ้ยเจอ quest แล้วโอ้โหต่อใส่ไฟนี่เองหาตั้งนาน
มันไปเติมน้ำมัน
โอ้ quest อยู่ไหนบ้างเอ้ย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 
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ้าว
วิ่งอยู่ในโรงอาหารอยู่เลย
เอ้ยทำไมพูดอย่างนั้น
เราเชื่อคนง่ายอยู่ไหน
อย่ามาพูดอย่างนั้น
quest หมดแล้ววันเนี้ยมีสี่ quest ใช่ไหมน้องจูน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครบแล้ว
ไหนอ่ะ
ทุกคนชนะด้วยกัน
เรายังหา
มันชนะอยู่แล้วล่ะ
เรายังหา
อยากฆ่าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เฉยๆเพราะรู้ว่าฆ่าไม่หมดแน่นอน
หา quest เรา
คนชนะตลอด
quest อยู่ไหน
อ้าวเจอผีหาคุยไม่เจอ
quest
สีสีไหนสีไหนไม่ตายบ้างพี่
เสียน้ำตาลยังไม่ตาย
ผมตามหลังสีน้ำตาลอยู่
เฮ้ย
โม้
ผมไม่อยู่ด้วยเลยตอน
ทำไมคุณขี้โม้อ่ะ
ผมเนียนไหมตรงนี้อะผมเนียนไหมอะ
quest อยู่ไหน
แสดงว่าแอบอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ได้แอบพี่ผมวิ่งตลอดเลยเนี่ย ผมไม่เจอเลย
ตกใจ
ไอ้ยายังไปไอ้ยาไปผีอยู่
ผีอยู่ไหน
ผีอยู่นู่น
ไม่มีอะหา quest ไม่เจอเฮ้ย พี่มาแล้
เรียนอะไร
ว ด้านบ
โอ้ยไอ้มือลั่นอีกแล้วขอโทษค่ะ
น โอ้โห
ตบอยู่ตรงไหนครับ
บอกแล้ว นักนัก report
มือพอมันอยู่ใกล้ๆอ่ะปุ่มมันใหญ่ขึ้นแล้วมือมันก็ไปโดนอ่ะ
นัก report
ของได้เนี่ย
มันอยู่ตรงแบบตรง
ใช่ไหม
ก่อนที่จะถึงห้องไฟอ่ะ
ใช่ ใช่
ก่อนที่จะถึงห้องไฟ
ผม
มีศพอยู่และเห็นสีฟ้ามุดท่อลงไป
สีดำไม่ตาย
ว่าคุณยะเป็นผมว่าคุณยะ
สี ดำไม่ตายสีดำ
ใช่ไหมสีดำ
เฮ้ย
เพราะว่าคนเนี่ยโหวตเลยโหวตเลย
อยากโอ
แบบเออ
สีดำเป็นฆาตกร
ไม่ใช่สีฟ้า สีฟ้ากระโดดลงท่อเลย สีดำอะแบบสแกนแล้ว
สองคนนี้
มียานทิพย์ไปดูสีดำสแกน
สองคนนี้แหละ
ผมเชื่อว่าสีฟ้าไม่เป็นสีฟ้าไม่เป็นสีฟ้า
สีฟ้าเป็น
ไม่เป็น
เห็นแอบอยู่ตรงถังแทงน้ำอ่ะฆ่าเสร็จ
อุ้ย
สีดำอะเป็น
ทำเป็นเราด้วยไม่ไม่ไม่ต้องเป็นสีสีฟ้า
ผมไม่มีตัวตนเลยพี่
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่
ตามนายไป
ห้าหก
quest เราใครยังทำ quest ไม่เสร็จบ้างเนี่ย
เก้าสิบไปแล้ว
วนหลายรอบมากเลยไม่เจอเลยไม่เจอ quest เลยนะ
มาซ้อนตรงนี้นี่เอง
อืมมันซ่อนจริงด้วย ซ่อนกันตรงไหนหรือ
ผมเล่นกับซิงผมเล่นกับซิง
ผมเหงาอ่ะ กดปุ่ม
อีกแล้วเหรอที่เดิมอีกแล้วเหรอเอาแล้วเอาแล้ว
ที่ เดิม
เอาแล้วเรียบร้อย
โอ้โห
เอ๊ะแถวนี้มีหรือเปล่านะ
ช่วยดีไหม
โอ้โห ผมความรู้สึกช้าจัง
เหลือกี่คนเนี่ยเว้ยเดี๋ยวนะ
ตรงแท้งน้ำ
ทำไมเหมือนเห็นกล้องแดงๆไม่ใช่คิดไปเอง
ตรงแท้งน้ำน้องบิวตรงแท้งน้ำมี
แทงน้ำไม่เชื่อได้ไหมเนี่ย ผีสีน้ำตาลไม่ได้ทำ quest เลยแอบอยู่
ใครยังไม่ได้ทำ quest ใครทำ quest ไม่เสร็จ
ไอ้นี้มาไปมา
เราหาหลายรอบมากเลยไม่เจอ quest เลย
ไปซ่อมดูดิระยะไปซ่อมซ่อมขโมย
ซ่อมได้เหรอ
มามอบหน่อย เอาให้ชนะสักครั้งได้ไหม ขอมอบ มอบไหมมอบ
โอ้เราขุดยากมากเราขุดยากเราต้องคอมูจริงด้วย
เฮ้ย
ไม่ซ่อมซ่อมไม่ได้ขอห้ามซ่อม
อ๋อ
สีน้ำตาลเดินมาตรง storage เดินเดินมาตรงชิวอะครับ แล้วก็เดิน
ไปแล้วไปแล้วแล้ว
ไม่ซ่อมซ่อมไม่ได้ขอห้ามซ่อม
แล้วคุณซ่อมทำแนวอะไรครับ
อุ้ยอุ้ยพี่พี่เอา quest เราหมดแล้วอ่ะใครไปแอบซ่อมวะเนี่ย
สี สีฟ้าฟ้าเนี่ยมาซ่อมทำไม
ใครยังใครยังใครยังทำไม่เสร็จยังเป็น
quest เหลืออีก quest เดียวป่ะของใครอ่ะเรียบร้อยโดน
เหลือของสีส้ม
ผีโดนขี้โกง
โอ้อัพโหลดอีกแล้ว
เหลือของสีส้มแล้วก็จบ
เนี่ยทำไมส้มมันเป็นคนอย่างนี้
สงสารน้องบิวอ่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
มาตาสุดท้ายแล้ว
ตอนแรก
ห้าทุ่มแล้วอ่ะตาสุดท้ายแล้วกันวิ่งไล่จับ
คำว่าตาสุดท้ายนี่คือแบบสุดท้ายหลายรอบมาก
ตาท้ายจริงๆแล้วจะนอนแล้ว
เออสุดท้ายจริงๆแล้วง่วง
ใครใครหัวเที่ยง
พอแล้วไม่เป็นแล้ว
ผมตีห้า
ไม่เอาไม่เป็นแล้วไม่เป็น
เจ็ดโมงวันตก
อุ้ย
เย้ไม่เป็นแล้วดีใจ
ไม่ได้เป็น
หนึ่งสีฟ้าเป็นครับ
อ๋อ
สอง
ก็เป็นคนเดียว
สาม
เอาพี่ไม่ปิดอ่ะ
สี่
ปิดคอมมูฮะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เป็นไหนวะเนี่ย
สีอะไรเป็นครับสีอะไรเป็น
สีฟ้า อุ้ยสีฟ้าตามเมื่อกี้เราฆ่าเขาไปอุ้ยอุ้ยตกใจ
โอ้กำลังทำ quest อยู่พอดีเลย
อยู่ขวาสุด
แล้วมาทำอะไรที่ห้องมาทำอะไรที่ห้องไฟกันครับเนี่ย
อยู่ขวาสุดสีฟ้าอยู่ขวาสุด
อุ้ย
อืม
quest ก็แค่
ไว้ชีวิตหนูเธอไว้ชีวิตหนู
ไปด้วยไปด้วยพาพี่ไปฆ่าคนก่อนพาพี่
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปพี่อ่ะเอา
ใครรู้
เอาอีกแล้ว
เนี่ยเราเราเป็นอย่างเงี้ยเราเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห ฆ่าทิ้งเลยดิมั้ง
มันเด้งขึ้นมาจริงๆ คือเมื่อกี้กะจะวกกลับแล้วก็แบบไปห้องไฟไปห้องไฟคือมันโดนก่อนอะ เดี๋ยว
แล้วตอนไหนห้องไฟอ่ะ
โอ้ย
เจอศพห้องบนขวาครับสีน้ำตาลฆ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมน้องบิว
สีชมพูค่ะ
น้องบิวเจอศพตลอดเลยอ่ะ
ปุ่มมันใหญ่
มันมันมันแปลกๆ
ปุ่มมันใหญ่
น้องบิวเจอศพตลอดเลย
ปุ่มมันใหญ่ใช้ iPhone ห้าสิบเล่น
โอ้โห
ผมไอโฟนห้าร้อยยังไม่โม้เลย
มีชีวิตอยู่ถึงไหมไอโฟนห้าร้อย
ปลายุทธเป็นคนฆ่า
เดี๋ยวตาต่อไปจะเล่นมือเดียวเลยไม่ให้มือฝั่งไหนอยู่ฝั่ง report เลย
ถ้า report อีกรอบนึงนะ
เอาละช่วยกัน
report อีกรอบนึงโหวตเลยโหวตทิ้ง report อีกรอบนึงโหวตทิ้งเลยโอ้
skip เลยลูก
skip skip
เอาลืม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 เราต้องใช้ความคิดนิดนึงไง
แล้วไปโหวตสีส้มทำไมล่ะ
<laughs>
หนึ่ง
หลับตาด้วย
ห้า
เ
เจ็ด
สีสีส้ม
แปดเก้าสิบ อยู่ไหนกันหมดนะ
มาทำอะไร
อยู่ห้องไฟค่ะอยู่ห้องไฟ
กำลังตกปลาครับกำลังตกปลา
ตกใจกันเอง
โอ้ประยุทธ์ประยุทธ์เดี๋ยวก็ต่อยเลยประยุทธ์เนี่ย
อยู่ๆก็โผล่มาตกใจ
ห้องแอดมินเต็มเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ดีแล้วครับอย่าไปเชื่อคนโง่
เรื่องจริงเลยพี่ ห้องแอดมินเต็มเลย
พี่พี่พี่อ่ะพี่ พี่พี่พี่ไม่เห็นผมจริงอ่ะพี่พี่สีฟ้า
โอ้โหสีฟ้าแม่งผ่านหน้าไปเลย
ห้อง commu ห้อง commu ห้อง commu
จุกอยู่ในห้องแอดมินเนี่ยพี่สีฟ้าไม่เห็นผมเลย
แล้วจะไปพูดทำไม
สีส้มอยู่ห้อง commu
สีชมพูก็อยู่กับสีส้มไม่ใช่หรอ
สีส้มอยู่ห้อง commu
สีฟ้ากำลังจะเดินลงมาแล้ว
เรา อุ้ยเจอศพ สีดำ
เราจะไม่ report ตลอดไป
สีดำตายเลย
เราจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป
กลัวคุณย่าก็หานานก็เลยหวั่นให้ เวทอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย
เราวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งไม่หยุดเลยเราจะไม่เจอใครทั้งนั้นวิ่งไม่หยุดเลย
โอ้ยหา quest ไม่เจอเลย
จะพาไป
อุ้ย พี่ เอา
พี่แมนมาอยู่ด้วยกันไหมเอาไม่ต้องแล้วไม่ต้องมาอยู่กับหนูนะถ้าไม่มีคนตามมา
ทำไมพี่
ว้าย
โอ้ห้องชิลห้องโล่ห้องโล่ห้องโล่มีหนึ่งคนห้องโล่มีหนึ่งคน
ห้องโลกคือห้องไหนอะ
หาคนเร็ว
พี่จุ๊บจุ๊บแอดมินเนี่ย
อะไรพี่ พี่อยากฆ่า
ห้องที่สีน้ำตาลอยู่
เร็วๆพี่ไปฆ่าเพื่อน
เดี๋ยวพาไปหาสีส้มพี่
ใครอยากใครอยาก
ได้เลยพี่
ไปห้องอาหาร
ได้ยินได้ยิ
เสียงเบามากเลย
พี่พี่
อ้าว
จ้า ทำไมชั่วร้ายแบบนี้
เกมนี้มีแค่ก่อนสองคนโกงโกงคนเรา
สีชมพูโดนซื้อแล้ว สีชมพูโดนซื้อแล้ว
โอ้
พี่สีชมพูวิ่ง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 สีชมพู
พี่อย่าพึ่งนะพี่
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่าพี่ไม่ฆ่าสีชมพู สีชมพูโคตร
ตีตีชมพูพาไปฆ่าโอ้
พี่แมนทำอะไรพี่แมน
เนี่ยถ้าพี่
พี่
ถ้าพี่จูนไม่พา
ลงอาหารพี่
ทำไมพูดอย่างนั้น
สีชมพูจะไม่ฆ่าสีชมพูผมจะไว้ชีวิตสีชมพู
พี่พี่พี่แมนมาแล้วพี่แมนพี่แมน
เอาแล้วไปเดินไปเขาได้
ถ้าพี่จูนไม่มาเฉลยอ่ะก็เนียนอยู่ตรงนั้นนานมากเลยนะ
มันลนไปเลยมันลนไปเลย
เอ็ม วี พี สีชมพู เอ็ม วี พี
โอเคไป
โอเคโอเคโอเค
ไปไปไปนอนกันเถอะ
ดีพี่ฝันดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีทุกคน